ทำไมเขาไม่ตอบข้อความของคุณ ทำไม ทำไม ทำไมเขาไม่ตอบข้อความนะ วันนี้ไพ่ ทายใจเออ วันนี้ไพ่ทายใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโรจะชวนทุกคนมาไขข้อข้องใจ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังงานของคุณอาจจะตรงกับเซตคำทำนายนี้ก็ได้ให้อยู่ฟังด้วยกันนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังค่ะ ใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลินกับแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดวงดวงกันนะคะ ก็คือตามที่บอกไปเลยนะทำคำทำนายวันนี้เนี่ยเป็นแรนดอมนะ เป็นแรนดอมคลิป เพราะฉะนั้นหากคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังอ่ะดูหน้าไพ่อีกที หากคุณคิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะคำทำนายของเราในวันนี้ก็คือหาสาเหตุว่าทำไมเขาถึงไม่ตอบข้อความของเรา เดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ตอบข้อความของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนว่าเป็นเช่นไรเนาะ ความสัมพันธ์นี้ทำไมมันดูรู้สึกแบบมืดแปดด้านอย่างนี้ล่ะนะ <laughs> ทำไมมันดูมีปัญหาอุปสรรคเยอะจังเลยล่ะนะรู้สึกมืดแปดด้านอ่ะขอดูพลังงานของคุณหน่อยละกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คุณก็อยากให้สถานการณ์มันดีแหละเนาะนะอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีและเขาก็เลยรู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีนะ คือความสัมพันธ์ของคุณสองคนดูมีปัญหาเยอะเหมือนกันเนาะนะพอไพ่ขึ้นพลังงานของปัญหานะคะ เอออาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เขารู้สึกแบบ ต้องแบกรับอารมณ์ความรู้สึกหรือความเครียดไว้ก็ได้นะ แต่จริงๆเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีแหละเนาะนะคะ หรือตัวเขาเองอาจจะ กำอยู่อาจจะเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้นะ เออ ก็เลย มันเหมือนแบกหลายๆเรื่องก็เลยอาจจะเหนื่อยๆเครียดๆนิดนึงนะคะอ่ะทีนี้ก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าที่ทำให้แบบรู้สึกไม่สบายใจต่อกันขอดูพลังงานหน่อยเนาะ หลากหลายเรื่องราวมากเลย หลากหลายเรื่องราวมากเลยถ้าถามว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบไม่ตอบข้อความไหมมันเหมือนหลากหลายเหตุการณ์มากเลยแสดงว่ามีหลากหลายเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ เอ่อตัวคุณกับเขาอาจจะไม่โอเคอะไรบางอย่างกันหรือถ้าเราบอกว่ามีความขัดแย้งกันด้วยก็ได้หรือตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆด้วยก็ได้นะคะที่อาจจะทำให้ เอ่อ เกิดสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่ตอบข้อความของคุณเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยเนาะ ดูเหมือนเขาอยากอยู่คนเดียวตอนเนี้ย ที่ไม่ตอบข้อความนะ ต้องบอกเลยที่ไม่ตอบข้อความอ่ะดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่ลำพังอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนาะ Five of Swords อุ้ยขอโทษค่ะ The Magician Seven of Swords ปัญหาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันค่ะ โอเค Eight of Cups Eight of Cups นะคะ Five of Swords The Magician Seven of Swords แล้วก็ Knight of Wands นะคะ หลักๆเลยถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าทำไมเขาถึง ไม่ตอบข้อความของคุณ เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เขายุ่งอยู่นะ ยุ่งหลายเรื่องนะบางคนเนี่ยยุ่งงานเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะก็คือเรื่องของการงานพอไพ่ขึ้นพลังงานการงานมานั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ที่ไม่ตอบข้อความคือบ้างานเลยนะยุ่งเรื่องงานเลยงานมีปัญหาค่ะนะมีปัญหาอุปสรรคที่อาจจะทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้านะคะแล้วก็จดจ่ออยากจะทำงานให้เสร็จอะนะอยากจะทำงานให้เสร็จให้สำเร็จก็เลยยังไม่ตอบข้อความของคุณหรือบางคนต้องบอกว่าชีวิตเขาอาจจะกำลังมีปัญหานะ มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเยอะแยะหลายหลายเรื่องราวนะจนทำให้เขารู้สึก เครียดนะก็เลยพยายามจัดการแก้ไขปัญหาของตัวเองให้ได้ให้สำเร็จก่อนนะคะก็เลยไม่ได้ตอบข้อความของคุณนะคะอาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะ เขาเรียกว่า กำลังพยายามเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองอยู่นะนั่นหมายความว่าเขา หากคุณเนาะหากคุณกับเขาเพิ่งทะเลาะกันหรือมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันน่ะ ต้องบอกเลยว่าที่เขายังไม่ตอบข้อความคุณน่ะเขากำลังเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอยู่นะ เพราะตอนนี้เขาอาจจะยังคลุกรุ่นอยู่เออมันก็เลยทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะตอบคุณในเวลานี้ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณในเวลานี้นะคะเขาเหมือนกับว่าอยากจะรอให้ตัวเองใจเย็นกว่านี้รู้สึกสบายใจผ่อนคลายมากกว่านี้แล้วค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออกำลังพยายามเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะและเขาก็อาจจะยุ่งด้วยนะพอไพ่ขึ้นพลังงานในเรื่องของการงานมานั่นหมายความว่าเห็นแล้วแหละนะแต่อารมณ์ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ประกอบกับมีเรื่องอื่นๆเข้ามาด้วยเขาก็เลยไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะหรือไปแก้ไขปัญหาชีวิตเรื่องอื่นๆของเขาหรือเรื่องงานของเขาให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปซะก่อนเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่า เขาเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกหรือเคลียร์งานอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วอะเขาจะตอบข้อความเราไหมอ่ะขอดูพลังงานหน่อยเนาะ ชัดเจน Three of Pentacles Six of Swords The Hangman Four of Pentacles และ Strength นะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า หลังจากที่เขาเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ความเครียดนะคะ หรือว่าปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาน่าจะตอบข้อความของคุณ แต่ต้องบอกก่อน เขาอาจจะไม่ตอบทันทีทันใดนะ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะขอเวลาพักสักครู่ ในกรณีของเรื่องของการงานหรือปัญหาอุปสรรคในชีวิตก่อนนะ ดูเหมือนเขาจะเหนื่อยมากค่ะ หลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาอาจจะขอเวลาพักหน่อย นอนหลับพักผ่อนเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองจากความเหนื่อยล้าความเครียดความทุกข์นะ อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะ เพื่อเคลียร์ความรู้สึกไม่ดีออกไป เพราะเขาน่าจะพอรู้แหละว่าถ้าเกิดว่าคุยกับคุณ คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็อาจจะมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะทิ้งช่วงนิดนึงหลังจากที่เขาเคลียร์งานเคลียร์การอะไรต่างๆของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะติดต่อหรือเอ่อตอบกับข้อความของคุณอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าไม่ทันทีที่งานเสร็จ พองานเสร็จอาจจะเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองก่อน เงียบๆแป๊บหนึ่งเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองก่อน พักผ่อนก่อน นอนหลับก่อนนะ แล้วก็ค่อยติดต่อคุณ หรือถ้าเกิดว่านะ การเงียบหายไปของเขาเนี่ย มันเพราะว่าเขายังไม่ค่อยรู้สึกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ประกอบกับมีงานด้วยอะไรด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง เขาก็อาจจะตอบกับข้อความของคุณเมื่อเขาเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองได้นะ แต่ก็ต้องบอกก่อนเขาจะไม่ได้แบบโอเคเคลียร์ได้แล้วตอนนี้แล้วมั่นใจแล้ว ติดต่อเลยนะ เขามันเหมือนเขาเขาจะดูความรู้สึกของตัวเองสักระยะหนึ่ง นั่นหมายความว่าโอเคพอเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองได้แล้วก็อาจจะดูอีกสักหน่อยว่าตัวเองโอเคจริงใช่ไหมนะ จะส่งผลให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรือเปล่าอ่าถ้าเกิดเขารู้สึกว่าโอเคเราเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะติดต่อกลับมา แต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเออตัวเขาเองเนี่ยยังเคลียร์ไม่ค่อยได้หรอกเขาก็อาจจะเอ่อมีมีความทิ้งช่วงไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆจริงๆอะไรทำนองเนี้ยค่ะเพราะว่าเขาไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกับคุณไงนะเขาก็เลยพยายามเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นเองอืม และถ้าเกิดว่าได้กลับมาคุยกันแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคุณอาจจะอยากรู้ตรงนี้เนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยละกันนะ Six of Pentacles Six of Pentacles Queen of Swords Queen of Pentacles นะคะ และ Queen of Wands ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ถ้าถามว่ากลับมาคุยกันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราเลย นั่นหมายความว่าถ้าเราเข้าอกเข้าใจเขาเนาะ ถ้าเขาถ้าถ้าเข้าอกเข้าใจกันปรับจูนกัน มันจะกลายเป็นเข้าใจกันไปเลยอะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าชวนทะเลาะเพิ่มนะคะ มันอาจจะทำให้บรรยากาศมันก็อึมครึมก็ได้นะ อืม อาจจะอึมครึมก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่า เอ่อ สื่อสารกันอย่างเข้าอกเข้าใจนะ เออ บรรยากาศมันก็จะดี เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เพราะถ้าถ้ากลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นในรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับการสื่อสารของเราเลย ถ้าเราเข้าอกเข้าใจบรรยากาศก็จะดีเลยเนาะ อืม บรรยากาศก็จะดีก็จะเข้าอกเข้าใจเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า เราสื่อสารแบบว่า เอ่อ เข้าใจแต่เราก็บอกว่า เขาบอกบอกเขาอะเนาะว่าเข้าใจแต่ว่าก็เป็นห่วงมากเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแล้วเราแล้วเราก็แสดงออกเลยว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรเช่น ยุ่งส่งข้อความบอกนิดนึงก็ได้ว่างานยุ่งมากเดี๋ยวติดต่อกลับเพื่อให้เราสบายใจถ้าเราสื่อสารกับเขาตรงๆแบบนี้แบบมีเหตุผลเพราะว่าเราเป็นเป็นห่วงกังวลใจไม่สบายใจหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย เขาอะ ถ้าเราพูดด้วยเหตุผลและมีความเด็ดขาดนะต้องบอกเลยหลังจากนี้เขาจะเกรงใจเรามากขึ้นแล้วเขาก็น่าจะทำตามที่เราต้องการแต่ต้องพูดด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะเออแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่เข้าใจเขานู่นนี่นั่นงองแงงองแงงอะไรเงี้ยมีโอกาสว่า เขาก็อาจจะทำแบบนี้อีกก็ได้นะ อืมนะแบบว่าพูดไปเราก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออ คือขึ้นอยู่กับรูปแบบเลยขึ้นอยู่กับรูปแบบการสื่อสารของเราอย่างที่บอกไปคือถ้าเกิดพูดคุยกันสื่อสารเข้าใจเราเข้าใจนะ มันมีโอกาสว่าโอเคพอเข้าอกเข้าใจกันบรรยากาศความสัมพันธ์ก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจเอ่อ เข้าใจแล้วปล่อยให้เราคาดเดานะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบแบบนึงคือเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเนาะเออเขาก็โอเคเลยกับอีกแบบนึงเข้าใจแล้วก็ เอ่ออาจจะ บอกเขาว่าเป็นห่วงมากเลยจนแบบคิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรต่างๆเนาะอยากให้อย่างน้อยที่สุดแค่แค่ส่งข้อความเป็นอัตโนมัติมาก็ได้นะคะว่าแบบยุ่งยุ่งวุ่นวายอยู่หรืออะไรต่างๆเนาะจะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงหรืออะไรต่างๆนะคะคือพูดด้วยเหตุผลเนี่ยอันนี้เขาจะเกรงใจแล้วเขาจะจะไม่ทำอีกก็คือจะสื่อสารแม้เพียงเล็กน้อยหรือว่าเดี๋ยวงานจะยุ่งนะอ่าอาจจะเงียบไปช่วงนี้อ่ะเราก็จะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออถ้าเกิดเราสื่อสารก็จะเป็นรูปแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราเอ่อต่อให้เขาบอกว่าเขายุ่งเขานู่นเขานี่ก็บอก ไม่ไม่ฟังเขาเลยนะงอแงงองแงงอันเนี้ยจะกลายเป็นว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นอะไรที่ เขารับฟังเราแหละแต่ความรู้สึกบรรยากาศมันก็จะเป็นอะไรที่ก็ยังคิดมากกังวลหรือเขาอาจจะทำเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะเป็นไปได้เช่นเดียวกันถ้าสื่อสารกันอย่างเข้าใจนะแล้วต้องการอะไรก็บอกเขาไปตรงๆก็มีโอกาสว่าเขาจะทำให้นี่แหละนะโดยที่ไม่ต้องมีการประชดประชันกันนะเออบรรยากาศมันก็จะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่สื่อสารเอาเลยเข้าใจเฉยๆเขาก็จะเข้าใจว่าทำอย่างนี้เราก็โอเคนะเออเพราะนั้นถ้าเราต้องการอะไรก็ต้องสื่อสารบอกเขาไปโดยใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจไม่รับฟังเขาเลยนะบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเขารับฟังนะแต่บรรยากาศมันก็จะไม่ได้ดีขึ้นประมาณนี้ค่ะหนอโอเคนะครบถ้วนเรียบร้อยนะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเออ ใครที่ เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะก็นำคำแนะนำอะไรต่างๆไปปรับใช้เนาะแล้วก็ ความสัมพันธ์มันจะได้ work แล้วก็ happy มีความสุขในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย